พาไปฟังไอ้หมอนี่มันแพร่ม ไปฟังเหตุผลที่มันแพร่มและที่มันอ้าง ฟัง และดูว่า มันสมควรจะเจออะไรบ้าง
วันนี้ปีนี้สาเหตุหลักที่เราไม่จัดเนี่ยฮะมันจะมีการมันจะมีกลุ่มที่แบบเหยียดเชื้อเหยียดเหยียดเชื้อชาติเหยียดพม่านะฮะและไม่อยากให้กลุ่มพม่ามาจัดกิจกรรม นี่แหละฮะคือมันเป็นอัปยศความอัปยศของประเทศนะฮะก็คือมีกลุ่มแบบนี้มีกลุ่มกุ้ยที่จะชอบหาเรื่องกับคนพม่านะฮะทางผมไม่อยากให้เกิดเหตุปะทะแล้วก็ไม่อยากให้ประเทศชาติเสียหายมากกว่านี้ไม่อยากให้ประเทศไทยมองภาพออกภาพแบบไม่ดีฮะทางผมก็เลยตัดสินใจไม่จัดชุมนุมเราก็แค่มายื่นหนังสือกับทาง ยู เอ็น ฮะเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองความสงบสุข ของบ้านเมืองครับ
เอาง่ายๆนะ คือทุกคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ รวมทั้งมึง ไอ้วีระแสงทอง ข้อมูลพวกมึงทุกคนที่ก่อเหตุในไทยทั้งหมด กูจะรวบรวม ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ จะบินไป เข้าพบ มินอ่องหลาย และกูจะไปด้วยตัวเอง มึงเตรียมรับผลกรรมที่ก่อไว้กับแผ่นดินไทย มึงและพวก เตรียมเผชิญ ชะตากรรม ที่มึงสร้างไว้ ประเทศมึงมึงยังไม่รัก แล้วมึงมาก่อการในประเทศไทย กูจะไว้ใจมึงได้ยังไง แต่เจอกู